ทำไม
แรงแรงมากเลยจริงๆมาดูรองเท้าเขียว
ไม่มีแรงก็ลุกไปแล้ว
เร็วๆก่อนที่จะหันกลับไป
มันยิ่งกว่าคนวันนั้นที่เราเห็นที่สยามเซ็นเตอร์อะ
เราดูให้เราดูให้
มันจะระเบิดออกมาอยู่แล้วอะแบบว่า
คม คมนอนไหมคมนอนไหม
จริงๆมาดูไม่ออก
เนี่ยเดี๋ยวเลือดกำเดาไหลไม่ต้องมาดู
ไม่มี อะไรไม่
พี่วอนมาดูรองเท้าเขียว
ฮะ ไม่ไม่
แล้วไม่ เราชุด <laughs> ไม่เราชุดม่วงวันนั้นน่ะชุดม่วงวันนั้นน่ะที่สยามอ่ะ
ไหน
เนี่ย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 
อยู่ไหนละ
เฮ้ยเขาจับจับด้วยอะ รองเท้าเขียว
อ๋อเห็นละ
อะไรอ่ะ
ที่ถือไปปืนหน้าสีเหลืองอ่ะ
เออเรายืนแบบ
โอ้จะระเบิดอยู่แล้ว
เขาเงยหน้าเหรอเมื่อกี้
ไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำนี้ให้ เดี๋ยวทำนี้ให้
ใครเคาะอ่ะ
หลับ
บ้าตกใจ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยว
เร็ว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 
ทำไมจาน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่อ่ะ
อุ้ย เฮ้ยอันนี้ออกลงในนี่ได้เลยอ่ะคุณสรยุทธ์อ่ะ
อ่ะชมคม
จริงๆมันแรงมากถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
คม สีสีลมสีลม
มันแรงมาก
แรงมากอ่ะ
แรงจริงแรงจริงมันต้องมีดิไม่งั้นมีคนมาบีบเขาเห็นไหม มีคนมาบีบงานเขา
ออกไปจะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ได้เลย
นี่
มาให้เราคิดไว้ว่าเนี่ยมันมีคนที่มองจาก
ไม่เอาอ่ะไม่เอาเนี่ยไม่เอา
อุ้ยไม่เอาตั้งนานนะผมเนี่ย
เหรอ
อืม
เฮ้ยถือว่าเขามีสิทธิ์เป็นแคมเปญว่ะเขาติดติดอะไรที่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 
ใช่ไหม
ที่ที่ที่แขนเหมือนกันเพิ่งสังเกต
มันต้องมีมันต้องเป็นแบรนด์
โอ้แต่แบบเราไม่หยุด
แขนซ้ายนะ
บอก บอกแล้วว่าบอกแล้วว่าน้องรองเท้าเขียวแรงมาก
ฮะ
มันต่ำไปอะไม่ไหวแล้วอ่ะ
น้องไม่ต้องใส่มันหรอก ใส่มันทำไม
ใช่ป่ะ
ไม่เห็นแบรนด์อยู่แล้วเนี่ย นะไม่ได้ผลนะครับอย่างเงี้ย
ไม่งั้นก็ต้องไปติดแบรนด์ตรงเนี้ยค่ะ
อย่างงี้ไม่ได้ผลนะครับ อันนี้นั่งเงียบอะไรตรงนี้คนเดียว
เออพื้นท่านพื้นท่านอะไร
แล้วไอแอลไอแอลนะ
ไม่ใช่
ไอ้ใจแรงอะไรอยู่ตรงนี้
แล้วไม่ที่นั่งเลย
ไม่ได้
มีมีที่นั่งดูตัวเอง
แถวเอเลยอะ แถวเอเลย
นี่แหละ นี่แหละที่มาของคำว่าหญิงไทยใจกล้า
เออ
หญิงไทยใจกล้าจ้า
เฮ้ย
เห็นไหมเขาบอกมันแบรนด์
ถ้าเราลงไปซื้อยำมาม่าแล้ววิจารณ์เขา
แบรนด์เหรอ
ก็เมื่อกี้มีมีผู้ชายมาบรีฟเขาว่าต้องทำไงบ้างอ่ะ
ใกล้ๆโดนตบเลยจ้า
เราต้องไปนั่งเก้าอี้นั้นดู
ทำไมอ่ะ
เก้าอี้นะ
เป็นอะไรอ่ะคม อยาก
มุมนี้มันเอาอีกมุมนึง
เออคมคม work อ่ะ
มีมีเก้าอี้ วี ไอ พี
เออ
ไหนดูดิ
เก้าอี้ให้พี่อานั่ง
ซื้อบัตรสมาชิกยัง
ดูขอนั่งหน่อย
ซื้อบัตรสมาชิกด้วยครับ
เก้าอี้ วี ไอ พี
จะดูทำไมเนี่ย เออผู้ชายแวะเต็มเลย ผู้หญิงผู้หญิงก็แวะเยอะ
ใช่ไหม เนี่ย
เห็นแล้ว
ไม่ไหวอะค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
เข้าใจเลยว่าทำไมพ่อแม่ไม่อยากให้เล่นสงกรานต์แต่
ถ่ายรูปทำไม
รูปเรา
เราไม่เคยเล่นอย่างนี้นะ
รูปถ่ายรูป
ถ่ายทำไมเนาะ
อย่างนี้ไม่ไหวอะ
ถ่ายรูปอะ
มันถ่ายในเครื่องนี้เครื่องไฟอ่ะ
ถ่ายเล่นอะไม่ได้หรอ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เยอะอะเนาะ
รูปก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เลิกดูแล้วเลิกดูแล้ว
ไหนกล้องไหน
ไปนอนดีกว่า สิบห้าทีเจอกันสรุปเรื่องสไลด์
อ๋อไม่เอา
พอละ
หน้าเอออะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย ไปนอนโอ้ยพอแล้วไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
ไปละ โอ้โห ไม่มีอะไรน่าสนใจมายืนดูอยู่ตั้งนาน
จิ๋วเรียกไหมไม่รู้
โอ้โห
เอาทิชชู่เลือกกำเดาเลือกกำเดา
ฮะ พี่ชูพอไหม
หลังนี่เหมือนไม่ได้เรียกเอานะ
อืมหลังๆเหมือนเรียกนะพุ่งมาเองนะ ตลกคมอะไปนั่งดูส่วนตัวด้วยอะ โอ๊ยป้าจิ๋วมีเสื้อกล้ามหรือยัง
นั่งสิ
มา
เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนนะ
สรุปเป็นเพื่อนเรา
เพื่อนเพื่อนจิ๋วกับเพื่อนพี่ฝ้ายรอว่า
เพื่อนรออยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวไปเตรียมปืนฉีดน้ำก่อน
เพื่อนรออยู่ข้างล่าง
รีบไปรีบไป เดี๋ยวไม่ทัน
จริงๆที่เรียกไปดูไม่ใช่เลยนะสร้างกระแสให้เพื่อน
สร้างกันแหน รู้จักทุกคนเลย
อยากให้พี่เพนเห็นนะพี่เพนอยู่ยังอ่ะพี่เพน
พี่เพนคงลงมาเล่นละ ใช่พี่เพน
ดูหมด
พี่เพน